สวัสดีจ้าพวกกับผมนะครับเวกิตนะวันนี้ผมก็จะมาทดสอบอาวุธอาวุธหนึ่งของเจคอรีนะซึ่งสสยเฟก็ทําได้นะเป็นอาวุธคาบประจําเมืองฟอนเทเนลเนาะชื่อน่าจะเป็นชื่อฟิเนลหรือว่าฟิเนลนี่แหละฟิเนลออฟเดอะดีฟเนาะคาบง่ายๆเลยอ่าซึ่งทําไมถึงเลือกเพราะว่าอาวุธเนี่ยสายฟีเนี่ยคือแนะนําเลยนะเอาสําสำหรับอาวุธคาของฟอนเทซึ่งมันดียังไง อันนี้คือผมขัดท่าไปที่เรียบร้อยแล้วซึ่งมันดียังไงก็คือเมื่อเราใช้สกิลทา่าเนี่ยพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น20%เป็นเวลา15วิาวิแล้วก็ได้รับบวงหรือบอนอับไลน์นี่แหละวงพันธะชีวันที่มีค่า25%ของพลังชีวิตสูงสุดโดยที่เอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นมากที่สุด1ครั้งในทุก10วิเมื่อบวงพันธะเนี่ยจะถูกลบออกไปพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกส8เปอร์เลยนะ ของปริมาณที่ลบล้างเป็นเวลา15วิโดยเพิ่มสูงสุดไม่เกิน300หน่วยอ่าซึ่งไอ้ดาบเนี้ยก็คือเริ่มใช้แล้เริ่มใช้ได้แล้วสำหรับคอรีเนาะเพราะว่ามันมีบวมันทัชิวมาเกี่ยวข้องด้วยอ่าอันเนี้ยซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างที่จะแนะนําเลยนะสําหรับสายฟรียอย่างจริงๆเลยนะแต่แต่ต้องขัดท่านะมันถึงจะดีกว่าอ่าซึ่ง ซ,ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเอามาทดสอบกันดูว่าเมื่อเราใส่ดาบฟิเนลออฟเดอะดีฟเนี่ยเอามาตีมอนตีบอสอะไรต่างๆนานาเนี่ยซึ่งดาเมจมันจะแรงแค่ไหนนะอันนี้คือผมยังอัพนิดสุดเลยนะยังเวล80อยู่มาเราจะมาลองกันดีกว่า let's go <S แปคที่ผมใส่เนี่ยก็ยังไม่ค่อนข้างที่ยังไม่ฟูเนาะก็จะเป็นหมวกความแรงคีนเนาะซึ่ง เดอคอเีระคือต้องใช้เลยเนาะหมวกความแรงขีแล้วก็นาฬิกาพลังโจมตีแล้วก็ถ้วยเสียหายไฟฟ้าอันนี้คือผมยังใส่ซีดาวอยู่เลยเนาะเพราะว่าอยางหาไม่ได้เลยค่อนข้างที่จะเกลือมอากๆเลยนะก็เลยใส่แก้ไขไปก่อนแต่ว่ายังไม่ได้อัพนะแล้วก็สเตตัสรวมๆก็จะเป็นประ,ประมาณนี้เลยเนาะซึ่งดูแล้วแปลว่าค่อนข้างที่จะน้อยอยู่อันนี้คือผมก็จะมา เทสดาบเฉยๆนะว่ามันจะแรงมันจะแรงพอๆกับดาบคีหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะมาลองอบิชชันที่สองดีกว่านะว่าดาเมจจะเห็นชัดกันแค่ไหนมาดุยดัย

さあ婦人かわたのお家にいらっしゃい。<music> <music> フッ治療しながともいとな射撃順ジャープを借り討つ もう毒になりそうて怖いかそれとも恐怖を抱く勇気すらないか私と打ち合うこの燃え上がる炎で。

ようやくは口に私と打ち合う気か漠然と逃げ惑う囚らわれをほどく獣の群れのようだ答えボの胸元にはっ ち漠然と逃げまどるとらわれ者のものの群れのようだよ,ようやく残る残<る>無駄な抵抗はやめろ逃しはしない。<laughs> 私に挑む資格を認めてやるな抵抗はやめろ逃しは

すり <laughs> <laughs> も毒になりえます <laughs> <laughs>

โอเคครับก็ประมาณนี้เนะะาะสำหรับในการเทสดาเมจของดาบนี้เนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคอนเทนต์หน้าเด้อบ๊ายบายครับผม